ไม่ได,วดว้วันนี้เชยดยาปะจะทำเมนูอะไรครับแขอาวเท้าหัวงอดูง่ายๆ เผาห,ห,หัวปีเผาหัวปีหัวอะไรนะนู้ใหม่ทีนี่หัวอะไรนะอย่าว่าง่าเดี๋ยวคนจีนมาดูเข้าใจผิดอันไหนอ่านนอลอกกองไฟ